COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
เฝ้าเดี่ยวของวันที่ 26/12 นะครับ มาระโกบทที่ 9 ข้อ 30 ถึง 37 พระองค์กับพวกสาวกเสด็จออกจากที่นั่นและเดินทางผ่านแคว้นกาลิลี แต่พระองค์ไม่ทรงประสงค์จะให้ใครรู้ เพราะว่าพระองค์ทรงกำลังสอนสาวกของพระองค์ว่า บุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือของเขาทั้งหลายคนทั้งหลาย และเขาจะฆ่าท่าน หลังจากถูกประหารแล้ว3 วันท่านจะเป็นขึ้นมา แต่พวกสาวกไม่เข้าใจถ้อยคำนี้ และไม่กล้าทูลถามพระองค์ พระองค์เสด็จมายังเมืองคาเปอรนาอูมและเมื่อเข้าไปในบ้านแล้ว พระองค์ทรงตรัสถามพวกสาวกว่า ระหว่างพวกท่านโต้แย้งกันเรื่องอะไร พวกสาวกนิ่งอยู่เพราะในระหว่างทางพวกเขาโต้เถียงกันว่าใครเป็นใหญ่กว่ากัน เมื่อพระองค์ทรงนั่งลงแล้วทรงเรียกสาวก12 คนมาตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าใครต้องการเป็นคนแรก ก็ให้คนนั้นเป็นคนสุดท้ายและคนเป็นคนปฏิบัติคนทั้งหลาย แต่พระองค์จึงทรงเอาเด็กๆคนหนึ่งมายืนท่ามกลางพวกสาวกและอุ้มเด็กคนนั้นไว้ตรัสกับพวกเขาว่า ใครก็ตามที่ยอมรับเด็กเล็กๆ เช่นนี้ในนามของเรา คนนั้นก็ยอมรับเราและใครก็ตามที่ยอมรับเรา คนนั้นไม่เพียงแต่ยอมรับเราเท่านั้น แต่ยอมรับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระเยซูได้พยากรณ์ถึงการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ เป็นสิ่งที่พระเยซูย้ำนักย้ำหนาให้กับสาวกได้ทราบถึงเรื่องนี้ มันต้องเป็นเรื่องสำคัญอย่างมาก เพราะว่านี่คือหัวใจของ ข่าวประเสริฐเลย นะครับ ก็คือว่าบุตรมนุษย์ต้องถูกมอบไว้ และ จะต้องตาย และก็ ท่านเองจะฟื้นขึ้นมาใหม่ นะครับ แต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยสาวกไม่มีทางจะเข้าใจได้เลย แต่ว่า เขาก็เงียบไว้เพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่พระเยซูได้พูดกับเขาในเรื่องนี้ นะครับ คราวที่แล้วหลังจากจำแลงพระกายพระเยซู ก็ได้พูดเรื่องนี้กับเขาไปแล้ว นะครับ เราทั้งหลายเหมือนกันเราต้องรู้ว่าสิ่งสำคัญที่ พระเจ้า ต้องมาย้ำเตือนกับเราบ่อยๆก็คือข่าวประเสริฐหัวใจของข่าวประเสริฐ พระเยซูเป็นหัวใจของข่าวประเสริฐ การสิ้นพระชนม์ของพระองค์เพื่อบาปของคนทั้งหลายเป็นหัวใจของข่าวประเสริฐ และยิ่งกว่านั้นการฟื้นคืนพระชนม์ ก็เป็นฤทธิเดชของข่าวประเสริฐเพื่อไม่เพียงแต่พระองค์ทรงฟื้นแต่เป็นผลแรกของคนที่จะฟื้นขึ้นมาเราทั้งหลายจะฟื้นขึ้นมาจากความตายร่วมกับพระองค์ด้วยเช่นกัน ไม่เพียงแต่ฝ่าย วิญญาณแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝ่ายกายภาพในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับกายใหม่ด้วยซึ่ง อาจารย์เปาโลได้อธิบายไว้ใน1โครินธ์บทที่15นะครับถ้าใครสนใจก็ไปศึกษาตอนนั้นต่อได้ แล้วข้อความต่อมาเนี่ย พระองค์ทรงเสด็จมายังคาเปอรนาอุมและเข้าไปในบ้านระหว่างทางเดินเนี่ยไอ้พวกสาวกเนี่ยก็โต้เถียงกันว่าใครเป็นใหญ่กว่า สาวกแต่ละคนเนี่ยเนื่องจากมันมีความสนิทสนมที่ไม่เท่ากันกับพระเยซูคริสต์เนี่ยหลายคนก็คงคิดในใจว่าตัวเองก็คงต้องใหญ่กว่าคนอื่นอย่างแน่นอน นะครับซึ่งมันเป็นความคิดแบบปุถุชนคนธรรมดาและก็คิดแบบคนทั่วไป นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเยซูต้องการที่จะสอนท่าทีที่ถูกต้องให้กับ สาวกของพระองค์พระองค์ทรง ยกตัวอย่างเด็กนะครับบอกว่า ให้ ใครก็ตามรับเด็กในนามของเราคนนั้นย่อมยอมรับเรา แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพระเยซู พูดกับ สาวกบอกว่าถ้าใครต้องการเป็นคนแรกคนนั้นเป็นคนสุดท้ายและเป็นคนปฏิบัติคนทั้งหลาย พูดง่ายๆก็คือว่าพระเยซู ต้องการสอนท่าทีที่ถูกต้องให้กับเขา คนที่ใคร่เป็นใหญ่ให้ผู้นั้นรับใช้คนอื่นนะครับเราต้องมีจิตใจที่ถ่อมลง นะครับ ยกย่องให้เกียรติแด่พระเจ้า การที่จะเป็นใหญ่หรือไม่ใหญ่เนี่ยใน สำหรับคนของพระเจ้าแล้วเนี่ย เราควรจะ ที่จะรักษาท่าทีที่ถูกต้องเสมอ เพราะว่ายิ่ง เราเป็นคนที่มี ต้องการที่จะ เป็นใหญ่ ใน สวรรค์เนี่ยหรือว่าเป็นใหญ่ในสายตาของ พระเจ้าเนี่ยก็คือการที่เราเองจะต้องถ่อมใจลงและปฏิบัติผู้อื่นนะครับ ผู้ใดใคร่เป็นใหญ่ให้ผู้นั้นรับใช้คนทั้งปวงนั่นเป็นจริงเป็นหัวใจที่พระเยซูทรงสำแดงและก็แสดงเป็นแบบอย่างให้เขาดูว่าขนาดพระองค์เองซึ่งเป็นพระเจ้ายังลงมายอมรับใช้เลย เป็นกษัตริย์ซึ่งเป็นผู้รับใช้นั่นเอง นะครับพระองค์ทรงสอนสาวก ให้ที่จะถ่อมตัวลง นะครับ ใครที่ยอมรับเด็กเล็กๆในนามของเรา พระองค์ทรง ต้องการให้เขา ถ่อมตัวลงที่จะ ยอมรับเหมือนกับการยอมรับเด็กเล็กๆในสังคมของ คนยิวเนี่ยเด็กเล็กๆจะไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้วเนี่ยพระองค์ทรงต้องการให้ใจของเราถูกต้องถ่อมลง นะครับ เรามาอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์เองทรงเต็มไปด้วยเกียรติและพระสิริ พระองค์ทรงครอบครองอยู่ แต่ถึงกระนั้น พระองค์เองก็ยอมสละพระชนของพระองค์ ยอมที่จะ สิ้นพระชนบนกางเขนยอมดูหมิ่นถูกดูหมิ่นดูแคลนเพราะรักเราทั้งหลายพระองค์เป็นแบบอย่างของกษัตริย์ซึ่งเป็นผู้รับใช้พระองค์เป็นแบบอย่างของคนที่ถ่อมตัวลงถึงที่สุด พระองค์เจ้า และพระองค์เองต้องการที่จะสอนให้เราทั้งหลายได้รักษาท่าทีที่ถูกต้องไม่ได้มีความทะเยอทะยานเหมือนกับโลกนี้แต่เราเองมี ชีวิตฝ่ายวิญญาณที่ปรารถนาอย่างยิ่งที่ให้พระเจ้าได้รับเกียรติมากที่สุดในชีวิตของเราและปฏิบัติรับใช้คนทั้งปวงพระองค์เจ้าขอทรงโปรดทรงสอนเราและขอทรงโปรดทรงนำเรา หลายๆ ครั้งเราก็ถูกไอ้กลอุบายของโลกหลอกเพื่อเราเองจะ ได้รับการยอมรับ พระองค์เจ้าแต่ว่าในสายตาของพระองค์เนี่ยสิ่งที่เราทำเล็กน้อยที่สุดเพื่อเห็นแก่พระองค์ ก็ไม่เคย ถูกปฏิเสธหรือลืมในสายพระเนตรของพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เองเป็นผู้ยิ่งใหญ่แต่ยอมเป็นผู้เล็กน้อยขอพระเจ้าทรงโปรดทรงสอนให้เราเรียนรู้ที่จะเป็นเช่นนั้นด้วยเช่นกันในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน